สบายดีน้องๆนักเรียนวุกคนและมอนเขานา้ากัลกามเรียวิชาภาษาลาลันกนอีกแล้วหัวบทในมอน้จะคือการผสมพย,ายามัญชนะกับสาระเอฟและสําหรับน้องใดที่ต้องการเรียนย้อนหลังก็สามารถกดลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยเนาะและถ้าน้องใดที่พร้อมทียายาม่จะเข้าสู่บทเรียนใหม่แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์ให้กาลังใจอาจารย์เด้อและสําหรับน้องใดที่ยังบ่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามอาจารย์ไว้เด้อ เพื่อจะบัดไดภาพวิดีโอดีๆแบบนี้อีกเนาะและขอขอม,อมือกำน้องมาเียนแต่เราคนเวลามีโฆษณะขึ้นมาเนาะอย่าพยายามกดข้ามเพราะว่าเพื่อเป็นกำลังใจให้อาร์ในงานเฮดคิปดีๆแบบนี้ต่อไปเนาะสำหรับน้องใดที่โบเคยกดข้ามเลยก็ต้องขอขอบใจเนาะที่ให้กำลังใจตลอดมาและเพื่อไมเป็นการเสียเวลาเาว่าเขาสูนเียนกันเลยก็เอ็เกต กอเอสเค็ดขอเอสเค็ดคอเอสเค็ดคอเอสเค็ดงอเอสเง็ดงอเอสเง็ดจอเอสเจ็ดจอเอส xít, xó, ít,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  xít, nhó, ít, nhít, nhó, ít, nhít, đỏ, ít, đít, đỏ, ít, đít, đỏ, เอสเท็ด่อเอสเท็ดอเอสเท็ดทอเอสเท็ทอเอสเทดคอเอสเท็ดนอเอสเน็นอเอสเน็บอเอสเบ็บอเอสเบ็ ป่อเอ็ดเปดอหอพดอฝอฝอหอพดอฝอ ฟออิดฟิดมอเอิดมิดมอเอิดมิดยออิดเย็ดยอเอิดเย็ดลออิดล็ดลอเอิดล็ดลอเอิดล็ดลอเอิดล็ด w a r e t w e t w a r e t w e t h a r e t h e t h a uh, r e uh, t h e t a r e t e t a r e t e t h a r e t h e t h a r e t h e t n g a e t n g e t n g a e t n g e t nhỏ ít nhất nhỏ ít nhất nhỏ ít nít nhỏ ít nít mỏ ít mít. mỏ ít ít lết vỏ ít วอเอ็ดวดกอเอ็ดเคขอเอ็ดเคดคอเอ็ดเคดงอเอ็ดเงจอเอจิตสอเอ็ดซิดอเอ็ดซิดเงอเอ็ดเงดเอ็ดดิดตเอ็ดตดอเอ็ดเท็ทอเอ็ดเท็ด

ອອເອສພອເອສເຫດງອເອສເຫດຍໍເອສເຫດນໍເອສເນັດມໍເອສເລອສເລັອດ แต่เพิ่ง hearing ของ Harmonie นนกับ Job เพียงเท่านี้เนาะเป็นจังใดถึกใจลหลายๆคนหรือบอถ้ารู้สึกว่าถึกใจวิดีโอนี้ก็อย่าลืมพักันกดไลค์กดแชร์ share, หรือว่าคอมเมนต์ให้กลังใจอาจารย์ในเด้อแต่บพเ,นเน่ียน a r i n g ของ Harmonie กับ Job เพียงเท่าน,นี้ขอขอบใจ